อ่าอ่าแกนี่แหละที่จะมาหยุดฉัน เออ กูจะมาหยุดมึงไง เออไอ้อย่ามึงไม่กลัวเลยเหรอ เออ มึงไม่กลัว มึงแค่กลัว ฝีมือมันจะปัญญาอ่อนขนาดไหนวะ เดี๋ยวมึงได้รู้ มึงเจอบาซูก้ากูแน่ แต่มึงเจอสไนกูนะ ไม่เป็นไรบาซูก้าแรงกว่า แต่สไนกูแรงกว่าไอ้น้อง กูมีดาบด้วย ต่อยแม่งไอ้ชาติกูรำคาญ เอาได้มึงนี่ มึงได้ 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 มึงได้นะ มึงได้นะ มึงเล่นอย่างนี้ใช่ไหม มึงเล่นอย่างนี้ใช่ไหมกระสาเล็กย่าง ไอ้กระถาเล็กล่าง เป้ง ไปหนึ่งกระถาเล็กแยกล่าง อ้า ไม่ทันข้างหลังทำไมอ้าโดนกู โอเคกลับไปเข้าเรื่องละ โอเคข้าข้าจะไปหยุดเจ้า อืมจริงเหรอ กูไม่รู้จักมึงด้วยซ้ำไม่จำเป็นต้องรู้จักเพราะกูไม่มีจัง เอาเหรอ เอาเหรอเชียเดี๋ยวมาเดี๋ยวมึงไม่จำเป็นต้องรู้จักคาถากู กูเรียนแบบมาจากนารูโตะคาถาแยกร่าง ไม่กูกูเห็น เออ คนถ่ายคลิปมัน ไอ้นั้นมันเสกมา มึงอย่าพูดนะ ถ้ามึงพูดแม้แต่คำเดียวกูจะให้นางคนกูมาตบมึง กูพูดละ เอาได้มึงนางคนตบมัน เดี๋ยวผมไม่ตบ เดี๋ยวผมตบไม่ธรรมดาครับ ลูกตบ มังกรว้าอย่าเอาใช้ตีนมึงอืมไอ้เหี้ยรู้อย่างนี้ กูตายดีกว่า วิดพื้นโชว์คนดูไปครั้งหนึ่งว้ากูไปก่อนเลย กูไปแล้วนะล้างคง กูจะไม่กลับมาที่นี่ ไปแล้ว ไปเลย แค่นี้กูก็ไปเออไม่นะแรงคันกูนะแต่อย่างน้อยกูก็จัดการไอ้นี่ได้ กูยังไม่ตายเว้ย ถ้ามึงยังไม่ตายกูพาระเบิดอีกระเบิดหนึ่งนะเพื่อนแน่จริงก็เอามาดิบักบัว ได้มึงมึงเจอกู เอามามึงเอาจรวดนี้ไป เดี๋ยวกูจะติดหลังมึงเนี่ยเกี่ยวโบสเตรียมตัวชิบหายวายวอดได้เลยมึง ต่อไปนี้มึงจงจากโลกไปซะ กู กูจะกดท่าอัลติเมทโน ไอควายปิงชนะปิงชนะไปแล้วเด้อไอ เดี๋ยว เออเฮ้ไม่เต็มงาน ไม่เป็นไรกูกดไอ้นี้ก็ได้ ยังไงมันก็ไปอยู่ดี ถ้ามึงไม่ไปกูเอาจรวดมึงมา ไปเลยเอออาชนะ โอ้ no มึงทำกูทำไรมึงทำกูทำไรกูกูเยอะๆมึงทำกูทำไร กูไม่ได้ทำมึงมึงทำกูอย่างนั้น แล้วมันรามมาถึงมึง แสดงว่ากูไม่ผิดมึงอ่ะ กูไม่เกี่ยวกูยืนอยู่เฉยๆมึงไม่ได้ทำกูไม่ได้ทำมึงมึงมึงอ่ะบะบอยกูกูจะมากูไป กูจะไปแจ้งตำรวจให้มึงให้มึงติดหลังไปเลย เอาได้มึงดิ เอาได้กู เดี๋ยวกูพามึงติดหลังมึงก่อนนะ อ๋อ เอาเดี๋ยวมึงได้เริ่มเลิกการติดหลังแน่นอนมึง ติดหลังติดหลังแน่มึงติดคุกแน่มึงเฮ้เฮ้เฮ้กูจะทำให้มึงติดหลัง มึงมึงรู้ไหมว่ากูคือใคร มึงคือข้าวโพด เออใช่มึงรู้กูได้ไงมึงรู้รูปทรงมึงมึงคือข้าวโพดมึงบ้าไม่หยุดแล้วไอ้โยรังกะ มองยังไงก็คือข้าวโพดข้าวโพดเออข้าวโพดจากข้าวสารนี่มึงมึงไม่รู้ว่าตัวเองคือข้าวโพดเหรอ จริงๆแล้วข้าคือว่า พ่อท่านบริษัทหาความมึงคือข้าวโพดกูรู้มึงตั้งนานแล้วมึงเป็นเพื่อนกูไอ้เหี้ยมึงบ้าม้อยหยุด ไอ้เปรตนี่กูติดมึงติดร่างนี่อีกแน่ กูไม่ติดหรอกเพราะกูเป็น ข้าวโพด แต่กูคือแตงโมมึงรู้ไหมกูจะมาต่อยมึงถ้ามึงมา ทำกูกูจะโทรแจ้งตำรวจให้มึงติดลังถ้ามึงถ้า ถ้ามึง ไม่มีหลักฐานอะไรมึงติดล้างแน่นอน ถ้ามึงติดล้างมึงมึงก็จะหัวโตได้ ได้ได้จ่ายแน่นอนมึง มึงได้จ่ายสี่แสนบาทแน่นอนมึงถ้ามึงได้จ่ายสี่แสนบาทมึงตายแน่มึงเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะกูไม่มีตังค์ไอ้ยัดมา เอามึงไม่ทำงานละ อ๋อกูทำได้ง่ายง่ายสภาพนี้ กูควรขึ้นสวรรค์มึงไม่ควรขึ้นสวรรค์มึงควรขึ้นนรกไอ้ยัดมา ไปซะไปขึ้นนรก มีแต่ลงนรกไม่ได้มีขึ้นนรกถ้าขึ้นนรกแม่งขึ้นสวรรค์และอเปรต Goodbye ending ปิดการด่ากูขอด่านิดนึงนะ ไอชากู